ครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับ วันนี้มาขายปูกันเหมือนเดิมจ้า วันนี้วันที่21กันยายนนะครับ2568ดูปูครับฝากเอาไว้ใต้ร้านนะครับผม เยอะมาก วันนี้วันเดียวนะครับพี่
นะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดสายแต่วันนี้รู้สึกว่าจะน้อยๆหน่อยนะจ๊ะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ โทรศัพท์พังไป2เครื่องอีกแล้วนะคะตอนนี้
โอ้โหลูกค้าปูนา มีแบบปูนาซิ่งครับผม ถ้าของไม่ดีทีเดียวนะครับพี่อันนี้จะเป็นลูกค้าเก่าๆนะครับ ซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อกันอีกนะครับผม แม่วางก่อนวางก่อนไม่ต้องซีเรียสเลือกได้เลือกเลย เลือกได้นะคะ80 บาท2 โล 150เลยจ้า
ไม่ต้องขายแล้วไม่ต้องเอาไปลูก